เพราะฉะนั้นครูวรรณก็เลยเริ่มจริงจังกับการทำกิฟฟารีนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็เริ่มแบบครูวรรณได้นะคะ วิธีการก็คือครูวรรณก็เอาภาพสวยๆของกิฟฟารีนเข้าไปโพสต์ขายในช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่ง ครูวรรณขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับคนไหนที่ไม่ เคยใช้นะคะ ขออนุญาตนะคะ มันจะมีแอปที่กิฟฟารีนเขาทำให้เราขึ้นมานะคะ ก็คือกิฟฟารีน Expert นะคะแอปนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีภาพสวยๆนะคะ ของสินค้ากิฟฟารีนมาให้เพื่อนๆได้เลือก เอาไปลงในโซเชียลต่างๆ เอาไว้ขายได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะครูวรรณ search นะคะครูวรรณต้องการภาพของน้ำมันปลาสมมตินะคะ อ่ะ นะคะครูวรรณ search นะคะ น้ำมันปลานะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ ภาพเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นภาพสวยๆให้เราแบบเอาไปขายนะคะ มองเห็นไหมแสงมันจะจ้าเนาะเราสามารถเอาภาพเนี่ยไปโพสต์ขายลงในโซเชียลต่างๆ ได้นั่นเองนะคะ วิธีการนี้ก็คือง่ายเราไม่ต้องออกหน้ากล้องนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจยังไม่อยากออกหน้ากล้องก็ทำแบบนี้ได้ก็คือเอาภาพไปโพสต์นะคะ แต่การออกหน้ากล้องข้อดีอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็คือมันแสดงถึงความจริงใจนะคะ แบบว่าเราเปิดเผยตัวตนนะคะว่าเราเป็นใครนะคะ อย่างครูวรรณก็เปิดเผยตัวตนว่าเราเป็นใครแล้วเราก็แนะนำสินค้า ซึ่งสินค้ามันก็เป็นสินค้าที่ในชีวิตประจำวันครูวรรณเริ่มต้นการทำธุรกิจกิฟฟารีนก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไปลงทุนซื้อของไม่ใช่ สินค้าที่อยู่ด้านหลังคือสินค้าที่ซื้อใช้เองนะคะ ใช้ดีแล้วเราบอกต่อ หรือบางครั้งมันมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาไว้ให้ลูกค้า อันนี้เป็นลูกค้าแบบออฟไลน์มากกว่า แต่ถ้าเป็นลูกค้าออนไลน์ครูวรรณจะใช้ช่องทางโซเชียลนะคะแอปกิฟฟารีนนะคะ สั่งในแอป แล้วก็ให้เขาเนี่ยส่งสินค้าให้กับลูกค้าเราไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเองนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถสั่งสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะคะ เราสามารถสั่งได้ตลอดนะคะ เทคนิคการทำกิฟฟารีนให้ประสบความสำเร็จของครูวรรณนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือครูวรรณเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ